เอาละครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตนะฮะวิธีเชื่อมต่อ foot switch เข้ากับ Boss อาร์ ซี สิบ อาร์ นะครับ เป็น Rhythm Loop Station นะครับ Foot switch ที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นตัวนี้ฮะ เป็น Boss เอฟ เอส หก นะฮะ เป็น Foot switch สอง Pattern ก็คือ เอ บี นะครับสำหรับสายที่จะต่อก็จะต้องเป็นสายแบบนี้นะฮะ มี หนึ่ง สอง สาม นะฮะสองฝั่งนะครับ ถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็เป็นแจ็คสเตอริโอนั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะต่อเราจะมาดูด้านหลังของตัว foot switch นะครับ เราต้องต่อเข้ารูนี้นะฮะรูกลางนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ร่วมกันนะฮะ แล้วก็ปรับไปด้านซ้ายให้หมดนะฮะ โหมดนี้ก็ปรับไปด้านซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทุกตัวก็คือปรับให้มันไปอยู่ด้านซ้ายหมดนะครับนะสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็เสียบสายเลยนะฮะนี่ครับ เสียบด้านหนึ่งเข้าตรงนี้แล้วก็สำหรับตัว Rhythm Box นะฮะเอ่อตัว Looper นะฮะ ก็มาดูด้านหลังนะฮะ ตรงนี้จะเป็นช่อง ดี ซี นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Input นะฮะสัญญาณเครื่องดนตรีเข้ามานะฮะ ถ้าเราต่อเป็นสเตอริโอก็ได้นะครับ เอ บี นะฮะ หรือจะต่อเส้นเดียวเป็นกีตาร์ก็ต่อ mono นะฮะ Output ก็จะมีทั้งออกเป็น mono แล้วก็ออกเป็นสเตอริโอ เอ บี นะครับสำหรับ Foot Switch ก็คือช่องนี้ฮะ ที่เขียนว่า ซี ที แอล ตัวนี้คือตัวช่องต่อ Foot Switch นะครับ นี่ฮะ เราก็เสียบเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับ หลังจากเราต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูที่กดเข้าไปที่ตรงเมนูนะปุ่มนี้นะครับ เมนู ถ้าสมมุติว่าของเพื่อนๆหรืออยู่อยู่อยู่ตรงไหนเราก็หมุนหมุนไปที่คำว่า control นะฮะ สมมุติว่ามันอาจจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับตรงนี้ อันนี้ factory reset นะฮะ ถ้ากรณีที่เราเข้าไปทำอะไรเครื่องมันรวนเราก็สามารถที่จะ reset ค่าโรงงานได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เราเข้าไปที่ control นะฮะ หมุนไปที่ control แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับปุ๊บกดหนึ่งครั้ง ตัวตัวอ่าตัว foot switch เอ บี เนี่ยมันจะสลับกันนะฮะ ตัว B คือ ซี ที แอล หนึ่ง นะฮะ เป็น control ตัวของตัว B ถ้าเราหมุนไป ซี ที แอล สอง จะเป็น control ของตัว A นะฮะ มันสลับด้านกันนะครับ B เนี่ยพอเรามาที่ตัวนี้เสร็จแล้ว ซี ที แอล หนึ่ง ฟังก์ชันนะฮะ เราก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้เป็นตัว fill ของเป็นลูกส่งนะครับของ rhythm นะฮะของจังหวะกลองนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นอ่า fill หนึ่งไป fill สองนะฮะ ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปที่ ให้มา control looper ก็ได้นะฮะ ให้มัน control ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็หมุนมาที่ looper control นะฮะ หรือจะปรับไปที่ตำแหน่งอื่นๆนะฮะ ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะฮะ แต่ตัวนี้ผมตั้งค่า ผมจะตั้งไว้ที่เป็น ผมจะตั้งเป็นเป็น fill fill หนึ่งไป fill สองนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวตัวนี้ตัว B ผมจะตั้งเป็นลูกส่งที่หนึ่งไปส่งเป็น pattern ที่สองนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เราเสร็จแล้วเราก็กดออกนะครับ กด exit ออกอีกนะ กดออกไปนะ เดี๋ยวเรามา test ดูนะฮะ ลองดูนะฮะ กดนี้มันจะไปฟิวมันจะส่งไปดูจากตรงนี้นะ สังเกตจากตรงนี้นะ มันเป็น pattern ที่หนึ่งอยู่นะครับ มันเลื่อนมาเป็น pattern ที่สองแล้วนะ ลูกกลอง pattern สองนะครับ นี่คือลูกกลอง ลูกกลองนะครับ ผมตั้งเป็นลูกกลองนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมก็เข้าไปที่เมนู แล้วก็เข้าไปที่ control นะ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหมุนจาก ซี ที แอล หนึ่ง มาเป็น ซี ที แอล สอง นะครับ ตอนนี้ผมใช้แล้วก็กดลงมาข้างล่าง กดตัว ลูกศรตรงนี้ให้มันมีอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น looper stop อยู่นะฮะ ก็คือหมายถึงว่า เล่นตัวนี้อยู่แล้วเราอยากจะหยุด เราก็หยุดตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น looper control ก็ได้ looper control ก็คือใช้แทนตัวนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเหยียบตัวนี้หนึ่งครั้ง record เหยียบตัวนี้อีกหนึ่งครั้งเป็นการ damper นะฮะ loop เพิ่มนะครับ เหยียบสองครั้ง double click สองครั้งก็เท่ากับหยุดเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็กด exit ออกนะครับ ไปที่หน้าหลักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมต้องต่อกีตาร์ก่อนนะ ทีนี้เรามาดู ตัว foot switch ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะฮะ ว่ามันจะสามารถที่จะ control ได้เหมือนตัวนี้หรือไม่นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็น นี่ฮะ ก็สามารถที่จะทำงานแทนตัวนี้ได้เลย ถ้าเราจะ delete ถ้าเราจะลบลบที่เราอัดไว้เมื่อกี้ออกทั้งหมดนะ เราก็กดค้าง เหยียบค้างไว้นะครับ พอมันขึ้นสัญญาณไฟสีแดงกระพริบก็จบ เนี่ยเราไม่ต้องมายุ่งกับปุ่มนี้เลย บางคนไม่อยากจะเหยียบตรงนี้ไม่เหยียบตรงนี้แทนนะ นี่ครับก็คือการตั้งค่า Foot switch นะ ให้เราเราสามารถที่จะเลือกเอาว่าเราจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเบื้องต้นนะฮะ เป็นการทำงานร่วมกับ Foot switch นะครับสำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ